นี่นะ
พูนพูนพูนเอาแล้ว
ไปโม่เสียคนก็ ไปคนเดียวยังไม่ได้ที่ไหนเลย
เอาแล้วสวัสดีค่ะเอา
เจ้านี่
โอ้ยสายจวดไปในกันเลยบาดดี
ไปงานไป ไปโม่เสียคน
มาเด้อมาเด้อไปละตีดัน
ไม่รับโทษนะ
สายจวดสายจวด เออพ่อใหญ่เจาะคนมาหาตัวแล้วบ่เห็นคน ห้ามพาน้อง4x100เด้อ ตัวแดงนะคะนี่ ไม่สีเลย วันนี้มาค่ำนะคะก็พากับพี่อรทัย ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ของแท้ไม่ใช่เดียวเลย เดียว
เปิดน้ำหนาเลย มามามาน้ำหนาพี่อรทัยเลย
เอา
โอ้ย
ไปจะได้
มาจะได้ดีมาจะได้ดีสวนทางกันก็ดี
ไปพูดเลยครับคุณ ไปรัตนาที่ไปฮอดคำว่านี่
สับลูอย่าเฝ้าเด้อสับลูสับลู พี่มิ่งพี่มิ่งค่ะนี่
เริ่มแล้ว เดี๋ยวแจ้งมาฝากกันได้เลยเพื่อน นั่นละ ถ่ายเยี่ยนเด้อถ่ายเยี่ยนเด้อ ถ่ายเยี่ยนนั่นละ เดี๋ยวจะพยายาม แน่นอนนะว่าเยี่ยน ที่บ้านเนี่ยที่บ้านหน้าเราเลยว่า แน่นอนเนี่ย <laughs>
เรือ
ไป
มาเลยมาเลย
อ๋อนั่นแหละบ่ต้องเอาของขึ้นแข้ง
ไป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 
นิ่งเดี๋ยวนิ่งก่อน
ไปไป จะไปขี่สร้างเนี่ยหายอย่างดอกเนาะพะยายคุณ ไปเลยน้องหมาเต็มเลยมือนี้
ไงรุ่นจะปล่อยลูกน้องมาสร้างนะเว้ย ฮะ
มาเลย
โอ้ว่าจะก็มานั่งตัวกันตัวนี้เว้ย
มาเลยครับมาเลย
โอ้เนี่ยมาแล้วไป
มามานะโมบอกว่า
ไงรุ่นเจ้าจะปล่อยลูกน้องเขาออกมาหน้าเล่นข้างเลย เอา
เฮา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 
ยิง
คนก็ตื่นว่าคนเดี๋ยวมา สายจวดสายจวด เออจำไว้จำไว้เออเออเออดีละ เสียกนั่นนะโอ้ยเนาะพ่อใหญ่ ดึงไว้ในแม่มือนั่นแหม่ ฝึกทั้งคนฝึกทั้งสร้างค่ะเนี่ย เออเออจำไว้นี่แหละจำไว้จำไว้เก่งเก่งเก่งเออ จำไว้เออ โอ้มีแต่ตัวอันตรายเลยเนี่ยฟังนี่กันอยู่
มาลายทีเดียว
ฟังนี่ก็เสียงหยัง หนึ่ง เวลาไทยก็ย่างจอบนกอยู่บ้านเนี่ย เอ้ยวันนี้สายจวดสายจวด
บริงานของ
สายจวดกันนั่งกันเลยค่ะ พี่จรวดทั้งพี่ทั้งน้องเลยวันนี้
แต่ว่าต้องพากันไปบ้านต่อก่อนเพราะมันบ้านอยู่กันนะครับ อย่างรู้ แต่ว่าต้อง
เออเขาบ้านแห่งๆนะหมู่บ้านเฮาเขาบ้าน ของเฮาที่แฉะบ้านบ่ทันได้
หน้าอยู่หอดข้างหน้า
บอกไปแวก
ของเงาของเงาเข้าไป เข้านะ ว่าของเงากับกัน ลุงใหญ่ไปก่อนลุงใหญ่เขาว่าลุงใหญ่
ชืบชืบชืบ
เขาละ นี่ งานทำนี่เอากันเยอะนะ เอา
คนละสีเลยกับพี่อรทัย <laughs> สีช้างแดง เออจำไว้จำไว้นี่รถ นะโมไม่ได้เดิน2-3 วันแล้ว
ไปเลยจัดมาเรียบร้อยเด้อ เก่งหนูงานว่ามือ
หางข้างหลังนี่ปัดใต้ปัดขวาอยู่ค่ะเนี่ย พาน้องระแวงแล้วพี่อรทัยนี่ พี่อรทัยพาน้องระแวงระแวงนะคะนี่ แต่ไม่วิ่งนะคะแต่จะระแวง เอาเพิ่นเป็นอย่างย่างถกขาจังสิตี ฮะ ย่างถกขายกขาจังสิตี
ปกติเขาสิเฮ็ด
ขึ้นหัวเลยยางเลย
เพิ่นย่างขาหลังเพิ่นย่างจอบปักปัก
ย่างเตะขาน้อง
หนองไก่หนองไก่ ไปมาเข้าบ้านบ่หนองไก่
เออจับไว้ได้ไหม
โอ้
ย่างเท่ๆสิพาไปเฮงาน
รถนี่พวก ไปติดเปี้ยงว่านี่ติดไปเลยว่า ยางบวมเลยครับ
มันเจาะเนี่ย ว่าได้ล่างเนี่ย
ยากหยังเนาะ
ไป
โอ้ยพ่อใหญ่นี่แหม่ ยังกับบ่แนมอีหยังใดเนาะ
คนฟังเพลง
บ่จื้อเลยบ่จื้อเลย พ่อใหญ่คุณแล้วบ่คือ โซลูกชายตกคอกับบ่เบิ่งเลย เฮ็ดให้แต่ตาหายให้กันค่ะนี่
ใจมาก
โอ้ยตอนแรกว่า
เจ้าก็พาดสนมันไปเพียดผุ่นไปหยังสนโซ่แหม พาดไปให้มันตกคอข้างพุ่นน่ะโอ้ย สอนเด็กน้อยยังสอนง่ายกว่าพ่อใหญ่คุณหั่น
ตาตาเอ้ยหมานบ่มื้อนี้
บ่ได้หายเด้อค่ะนี่แค่เว้ากันแบบนี้อีกัน
เด้ แข้งหัวจะเสียบถึก
นั่นแหละถามจะหาเจ้า เนี่ยหัวมุมยังได้สีมาเขาตอนนี้ โอ้ยคนละแนมแล้วแนมอีก ก็เห็นตัวเที่ยว
<laughs> ก็ว่าไปทางนี้ตีมื้อนั้น
ราคาโม่แน่
ไปละไปละไปละ กินกินกิน
ตาไปไหมเนี่ยนะหัวเหี่ยวหรอก
<laughs> พาตาหน่องละแวงเลย
มันบ่ได้ที่สองมือแล้วที่เฮ็ดงาน